สวัสดีครับ พบกับ Takhob Hwan Channel สำหรับตอนนี้เรา มีอะไรมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้า CRF 300L นะครับ เจ้าโมตุล 7001 ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ ก็ API สูงสุดก็ SN นะครับ เหมาะกับรถที่ มีกำลังเครื่องยนต์สูงนะครับ แล้วก็ใช้รอบสูง ก็คือผมเลือกใช้เบอร์ 50 เลยนะครับ เบอร์ 50 จะมีความหนืดนะครับ แล้วก็ เหมาะกับรถที่ รอบสูงนะครับ รอบสูงๆนี่ จะเหมาะมาก แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้รอบสูงนะครับ ขี่แบบ ธรรมดาเรื่อยๆ เบอร์ 40 ก็โอเคครับ ก็เอาอยู่ แต่สำหรับผมแล้วเบอร์ 50 เหมาะกับผมที่สุด นะครับรอบนี้ เราจะไม่เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็จะใช้อยู่ที่ 1.4 ลิตรนะครับ 1.4 ลิตร ก็สำหรับโมตุลนะครับ ไม่เป็นอัน ยุ่งยากนะครับ มันจะมี แถบบอกปริมาณนะครับ มิลลิลิตร คือเปลี่ยนฉลากใหม่ ดูแบบ ต่างจากเดิมนะครับ มีความแตกต่างจากเดิมนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะครับ ก็ ผมว่านะครับ จากที่สังเกตตอนนี้ก็ พวกตัวหนังสือแถวเนี้ยเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ตอนแรกที่ซื้อมานะครับ ได้รับมาก็คือ ตกใจเลยว่ามันแท้หรือเปล่า <laughs> แต่สุดท้ายนะครับ มันเช็คที่บาร์โค้ดตรงฝานี้ได้นะครับ พอเราเอากล้องถ่ายปั๊บ มันก็จะขึ้นลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูครับ ก็ บาร์โค้ดตรงนี้เช่นกัน สามารถเข้าไปดูได้ ก็ดูสี สียังออกอมแดงๆอยู่นะครับ แต่ก็มี สีที่มันเพี้ยนไปนะครับ ค่อนข้างที่จะดำนะครับ ในระยะ 7,000 โล ก็รู้สึก ยังไปต่อได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ควร นะครับ จริงๆน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับ หลายๆแบรนด์ก็ ค่อนข้างที่จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานพอสมควรนะครับ ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับ เลือกใช้ แต่สำหรับผมแล้ว ผมประทับใจกับเจ้าโมตุล 7001 เป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ โดยเฉพาะเบอร์ 50 นะครับ มันตอบโจทย์ มัน ทนรอบสูงๆได้ดีนะครับ บางทีเราขี่เข้าป่า เราใช้รอบสูงนะครับ เราลากเกียร์นะครับ เราลากเกียร์หรือว่า ต้องดันเนินอย่างเงี้ยครับ ว่ายังไงก็ตามครับ เบอร์น้ำมันเครื่องจะช่วยลดการสึกหรอของ แหวนลูกสูบ แล้วก็ชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ ได้ดีอีกระดับหนึ่งนะครับ เบอร์ 50 ก็จะมีความหนืดขึ้นมา ไม่ถึงกับหนืดจนแบบว่ารถวิ่งไม่ออกนะครับ ก็คือควรที่จะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ถ้าท่านใดที่ ขี่รถแบบเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบไม่อะไรไม่ขี่เร็วไม่ซัดไม่ลากเกียร์ แล้วก็ใช้งานก็ นานๆทีขี่ก็เบอร์ 40 ก็โอเคครับ แต่สำหรับผมเนี่ยใช้ทุกวัน ทุกอาทิตย์ต้องเดินทางถ่ายคลิปนั่นคลิปนี้นะครับ ก็ เบอร์ 50 ครับตอบโจทย์ สำหรับสายออกทริป สายออกทริปก็ส่วนมากก็จะใช้ 50 ถึง 60 นะครับ 60 นี่ก็คือแบบแช่ยาวๆเลยครับ แต่สำหรับผมก็ไม่ได้แช่ขนาดนั้น ก็เต็มที่ก็100 110 นะครับ เพราะว่าเราก็ เป็นยางหนามครับ เราไม่อยากจะ ขี่เร็วจนเกินไป เพราะระยะเบรกมันยาวครับ ยางหนาม โอ้โห ก็ ดำพอสมควรนะครับ โอ้ดีแล้วที่ เปลี่ยนนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ให้มันไหล จนหมดนะครับ ก่อนอื่นนะครับดูสภาพแหวน ลืมบอกไป ก็เช็ดทำความสะอาดสักหน่อย แหวน ไม่เป็นร่องก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ตัวนี้ใช้แหวนเดิม ก็ไม่มีปัญหา เอาพอตึงๆมือนะครับ เช็ดพวกคราบน้ำมัน โอเค เราก็จะมาเปิดฝา ง่ายๆเลย อย่างนี้เลย นี่เปิดออกมา ปุ๊บ โอ้ยจะหกหรือเปล่า นี่เป็นอย่างนี้เลย ดื่มน้ำแดงแรงแน่นอน ง่ายๆครับ เทเข้าไป เขาออกแบบมาให้เราแล้ว ใช้ง่ายครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะเอา กระปุกนี้มาตวงใส่ตัวนี้ให้ได้ 0.4 ก็ 400 เติมให้มัน มาถึง 400 มิลลิลิตร ที่เหลือก็เก็บไว้ใช้รอบหน้า ปุ๊บ ก็เทตวง ไม่ต้องเผื่อนะครับ เอาพอดี ปุ๊บ 400 มิลลิลิตร นิดนึง ปุ๊บ นี่ มาดู 400 มิลลิลิตร นะครับ เห็นไหมครับ นี่ 300 400 นะครับ ดูฝั่งนี้ จะบอกมิลลิลิตรนะครับ อยู่ที่ 400 นี่แหละครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ เติมมันเข้าไป เติม ประมาณนี้แหละครับ อยู่ในระดับที่เหมาะสม กำลังเครื่องก็จะได้ ไม่หนักเกินไป ถ้าเราเติมน้ำมันเครื่องเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ เครื่องยนต์ มัน มีแรง ต้านเยอะเกินไป มันก็จะเครื่องยนต์ก็จะทำงานหนัก โอเค ก็ ใส่จุกฝา โอเค เก็บไว้ใช้รอบหน้า เหลือ600 มิลลิลิตร ก็ เราก็เช็คดู สตาร์ทให้น้ำมันเครื่องมัน ขึ้นลูกสูบสักหน่อย ดีครับ feeling ดี น้ำมันเครื่องใหม่เป็นอย่างเงี้ยนะ โอเคนะครับ ค่อนข้าง เหมือนตอนออกรถใหม่ๆเลย แจ๋วอยู่ ก็เป็นทางเลือกสำหรับทุกท่านนะครับ ไว้ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ